พี่น้อง พบกันยามเช้าพี่น้องครับผม มื้อนี้มาทำอาหารงัวควายพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันแล้งพี่น้องเอ้ย ฝนหอกะตก หญ้าก็บ่ทันละป่ง นายกำสันมายังนี่ โอ้ ต้องความนะ นะ หัน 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 เบิ่ง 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 บักนี่เบิ่ง เบิ่ง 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 บักนี่เบิ่ง ให้เขาเคาะพุ่นน่ะ สมห้ำพี่น้อง บาดนี่ผสมหัวเชื้อมัน น้ำเข้ามาพี่น้อง น้ำเปล่าเผาเลย น้ำเข้ามา เกลือพี่น้อง น้ำตาลทรายครับ ตาลสุกครับพี่น้อง มันบ่มีกล้วยก็เลยเอาตาลสุก พี่น้องเนี่ย ก็มีห้ำพี่น้อง ต้องผสมจับคั้น คั้นเอาน้ำมันพี่น้อง หอมนะพี่น้อง น้ำตาล ต้นตาลสุก หมากตาลสุก ลูกตาลสุก เฮาก็คลุกเคล้า ขล้นน้ำให้เข้ากันครับพี่น้อง เป็นผลพลอยได้นะพี่น้อง แล้วก็มาเทใส่ฮำครับพี่น้อง ผสมใส่ฮำพี่น้องครับ หน้าตาออกมาแบบนี้ เอ้ย กาสั้นมึง เบิ่ง เบิ่ง เข้าไปลูกไป เข้าไป เร็ว เร็ว จะกิน จะกิน มักเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหิว เฮากะกล้วยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเลย เฮาเฮ็ดอาหารให้แบบนี้ผลพลอยได้เฮาก็คือแมงจุดจี้พี่น้อง เวลาขี้งัวขี้ควายเฮาก็ไปสานใส่ผ้าแยงไว้พี่น้อง ตัดผ้าแยงสานใส่แล้วก็ไปย่อเลยพี่น้อง 3-4 ทุ่มก็ไปย่อเลย เติมใส่ให้มันเต็ม กินตัวละกะมังนี่พี่น้อง ผสมแล้วหมดครับพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งห่านพี่น้อง ให้กินฮำตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย กินดีขนาดพี่น้องเอ้ย ในการพ่อแม่พาเอ็ดจังซี่พี่น้อง ผลพลอยได้มาก็คือแมงจุดจี่แหละพี่น้อง มื้อแลงนะ ถ้ามันเห็นมันขี้กะ เห็นมันถ่ายออกนะพี่น้อง ขี้มันนะ เอาฮุบใส่แยงไว้พี่น้อง 2-3 ทุ่มเอาเลยพี่น้องเอ้ย สบาย กินทั้งงัวทั้งควายแหละพี่น้อง ควายก็กิน แทบสิหมดแหละ ตัวนี้น้อยนี่ก็กินนะพี่น้อง ตัวเกิดใหม่ เก้าสัน มีขวัญเอ้ยเพิ่น <laughs> เอาพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องครับผม